สวัสดีค่ะ JiaYou Chinese Channel นะคะ ช่องของเราจะมาสรุปเนื้อหาภาษาจีนที่ตัวเราเองได้เรียนมาในแต่ละวันให้เพื่อนๆฟังค่ะ โดยที่เราจะไม่ใช่ครู แต่จะเป็นเพื่อนที่จะเรียนไปพร้อมๆกันกับทุกคนค่ะ มาเริ่มจากประโยคที่ 1 กันเลยนะคะ ประโยคนี้อ่านว่าหนีหาวหนีหาวแปลว่าสวัสดีค่ะ ถ้ามีใครมาพูดกับเราว่าหนีหาวเราก็สามารถตอบเขากลับไปได้เลยค่ะว่าหนีหาวสำหรับคำศัพท์คำว่าหนีหาวที่แปลว่าสวัสดีนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยคำว่าหนีและก็คำว่าหาวค่ะคำว่าหนีแปลว่าคุณหาวแปลว่าดี เมื่อรวมกันเป็นคำว่าสวัสดี จะเห็นว่าคำว่าสวัสดีของภาษาจีนเนี่ยก็คล้ายๆสวัสดีของภาษาไทยเลยนะคะ เพราะสวัสดีของไทยก็หมายถึงสิ่งที่ดีๆ มีความสุขสวัสดิ์ มีสวัสดิภาพ ภาษาจีนก็บอกว่าหนีหาวคุณดี เป็นการสวัสดีเหมือนกันค่ะ นอกจากการใช้คำว่าหนีหาวแล้วนะคะ เรายังสามารถเปลี่ยนคำว่าหนีเป็นคำอื่น เพื่อที่จะยกย่องหรือระบุตัวบุคคลให้ชัดเจนมากขึ้นได้ด้วยค่ะ อย่างเช่นคำนี้นะคะ อ่านว่าหนิน แปลว่าท่าน ถ้าเราพูดว่าหนินหาวหนินหาว ก็จะแปลว่า สวัสดีค่ะท่าน หรือสวัสดีค่ะ แบบที่สุภาพมากขึ้นนะคะ หรือเราอาจจะเปลี่ยนเป็นชื่ออาชีพก็ได้ เช่นคำนี้คำว่าเหล่าชื่อ เหล่าชื่อ แปลว่าคุณครูใช่ไหมคะ ถ้าเอาคำว่าเหล่าชื่อมารวมกับหาว เหล่าชื่อหาว ก็จะแปลว่า สวัสดีคุณครูนั่นเองค่ะ เรายังสามารถทำให้เป็นพหูพจน์ได้ด้วยนะคะ เช่นหนีเมิ่นหนีเมิ่นหาว ก็จะกลายเป็นสวัสดีพวกคุณค่ะ หรือว่าสวัสดีทุกคน สวัสดีพวกเธอก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาลองดูคำที่น่าสนใจตรงนี้นะคะคำว่าหนิน เพื่อนๆจะเห็นว่าตัวข้างบนเนี่ย ถ้าเราแบ่งครึ่งนะคะ ครึ่งบนของเขาจะเขียนเหมือนหนีที่แปลว่าคุณเลยใช่ไหมคะ และตัวข้างล่างจะมาจากตัวนี้ค่ะ อ่านว่าซิน แปลว่าใจค่ะ เวลาที่คำว่าซินอยู่เดี่ยวๆ โดยไม่ได้เข้าไปรวมกับ อักษรอื่น หรือเรียกว่าไม่ได้เป็นตัวประกอบของคำอื่นเนี่ยนะคะ เขาก็จะตัวใหญ่ขึ้นนะคะ ก็จะเห็นว่าเราเอาใจมายกย่องคุณเอาไว้ ก็เลยกลายเป็นคำว่าท่านนั่นเองค่ะ ส่วนคำนี้นะคะ อ่านว่าเมิ่นจะแปลว่าพวก เมื่อต่อกับคำว่าคุณหนีเมิ่นก็เลยแปลว่าพวกคุณค่ะ ต่อไปเป็นรูปประโยคที่2นะคะ เป็นการสนทนาค่ะ ถ้ามีคนถามว่าหนีห่าวมะหนีห่าวมะคำตอบที่เราสามารถตอบได้ง่ายๆนะคะ ก็คือ我很好我很好ประโยค2ประโยคนี้แปลว่าอะไรหนีห่าวมะแปลว่า คุณสบายดีไหม ส่วน我很好ก็แปลว่า ฉันสบายดีค่ะ ถ้ามีใครถามเราว่าหนีห่าวมะเราก็สามารถตอบกลับไปได้ง่ายๆว่า我很好ค่ะ ทีนี้เรามาลองดูคำศัพท์ที่เราได้เรียนรู้เพิ่มเติมมากขึ้นจากประโยคที่แล้วนะคะหนีห่าวเรารู้จักอยู่แล้ว มะ มะ ตัวนี้แปลว่าไหมค่ะหนีห่าวมะ ก็เลยแปลว่าคุณสบายดีไหมหนีคุณหาวดี มะ ไหม คุณดีไหม คุณสบายดีไหม นั่นเองค่ะ ต่อไปคือคำว่าหวอ หวอ ตัวนี้แปลว่าฉันค่ะ และเหิน เหิน แปลว่ามากนะคะ我很好ฉันดีมาก ก็คือฉันสบายดี หรือบางครั้งคนไทยเราก็ตอบว่าสบายมาก ก็ได้ใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะพูด2ประโยคนี้โดยที่มีรายละเอียดมากขึ้น จากคำศัพท์ที่เราเคยเรียนไปแล้วในรูปประโยคที่1 เราจะสามารถทำยังไงได้บ้าง ยกตัวอย่างนะคะ เช่น老师您好吗老师您好吗พอจะเดาคำแปลได้ใช่ไหมคะ คำว่าเหล่าชื่อก็หมายถึงคุณครู เป็นการเรียกคุณครูคะ您好吗ถ้าหนีหาวมาแปลว่าคุณสบายดีไหมหนินหาวมาก็แปลว่า ท่านสบายดีไหมคะ นั่นเองค่ะ หรือเราจะใช้ประโยคหนีเมิ่นหาวมาก็ได้นะคะหนีเมิ่นหาวมาก็จะแปลว่าพวกคุณสบายดีไหม ส่วนวิธีการตอบนะคะ เราอาจจะตอบว่า我很好我很好ก็ได้ หรือ ถ้าเกิดเขาถามมาเป็นประโยคหนีเมิ่นหาวมา เราก็อยากจะตอบเป็นพวกเราสบายดี ก็สามารถพูดได้ว่า我们很好แต่ถ้าจะให้สมบูรณ์ขึ้นนะคะ เราก็เติมคำว่าโต้เข้าไปค่ะ我们都很好คำว่าโตในที่นี้นะคะ แปลว่าทั้งหมด หรือล้วนค่ะ我们都很好ก็จะหมายความว่าพวกเราทั้งหมดสบายดี พวกเราสบายดีกันทั้งหมดเลยนะคะ หรือถ้าเราอยากพูดว่า ฉันก็สบายดีเหมือนกัน เราก็สามารถพูดได้ว่า我也很好我也很好นะคะ ทีนี้พวกเราก็จะได้คำศัพท์เพิ่มเติมขึ้นมาอีกใช่ไหมคะ ก็คือคำว่าโต และคำว่าเย่โตแปลว่าทั้งหมด เย่แปลว่า ก็เหมือนกัน ต่อไปเรามาสรุปคำศัพท์กันค่ะ วันนี้เราได้เรียนรูปประโยคไปทั้งหมด 2 รูปประโยคด้วยกันนะคะ รูปประโยคแรกก็คือหนีหาวหนีหาวเอาไว้ทักทายค่ะ รูปประโยคที่2นะคะ เป็นบทสนทนาหนีหาวมาคุณสบายดีไหม ตอบว่า我很好ฉันสบายดีค่ะ และคำศัพท์ 11 คำแรกของเรานะคะหนีแปลว่าคุณหนีเมิ่นพวกคุณ我ฉัน我们พวกเรานินท่านเหล่าชื่อครู好ดี很มากมะไหมเย่ก็เหมือนกันโต้ทั้งหมด ถ้าเพื่อนๆฟังคลิปของเรามาตั้งแต่ต้นจนจบ ตอนนี้เพื่อนๆก็ได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ทั้งหมด 11 คำแล้วนะคะ ใครที่ชอบการเรียนอย่างช้าๆ แต่สม่ำเสมอ ชอบการเดินอย่างไม่รีบร้อนด้วยก้าวที่มั่นคง ก็กดไลค์ กด Subscribe ช่อง JiaYou Chinese เอาไว้ แล้วมาเรียนภาษาจีนด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ